ครับผมสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เรามาทำ เมนู นึ่งปลาหมึก นะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมเดี๋ยวเรานึ่งกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นปลาหมึกที่ซื้อมาจากตลาดนะครับผม เดี๋ยวเรา นึ่งก่อนสุกแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับเดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับผม ปลาหมึกที่เรานึ่งเนี่ยนะครับผมสุกหรือยังนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเค นะครับผมปลาหมึก ที่เรานึ่งไว้ก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ ปลาหมึกครับวันนี้เมนูของเราก็คือ ปลาหมึกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับวันนี้ เมนูของเราครับผม
เรียนรู้ให้หาปลาหน่อย
นี่ครับ ปลาหมึกครับผม นึ่งปลาหมึกนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆด้วยกันครับผมเดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับผมโอเคครับ
อาหารปลาก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับวันนี้ มากินปลาหมึกนึ่งนะครับผม น้ำจิ้มสิครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆนะครับผมปลาหมึกย่างเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับอันนี้หนวดปลาหมึก
ปลาไม่กินอาหารล่ะ
บรรยากาศใหม่ครับวันนี้ ที่เดิมครับ ใต้ต้นไทรครับ
ดู มาเกาะ
ใต้ต้นไทรหน้าบ้านครับผม ลองดูตัวนี้ อร่อยปะ โอ้โหฝูงบินตามมาเยอะเหลือเกินครับ โนกินไหม มาเช คุยกับหลานครับหลานให้อาหารปลาอยู่ครับ อาหารปลา หางนกยูงครับผม อร่อยมาก นึ่งปลาหมึกครับวันนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ ครับมากินด้วยกันครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับ ใต้ต้นไทร ใต้ต้นไทรครับผม
แล้วดูกองมันนี่ติ
อากาศดีครับ
ดูกองดิ มันมีเงินลงมันหมดแล้วเนี่ย
เอาไปมา
ป้าไม่พอ
เยอะมาก ฝูงบินต่ำ ก่อกวนเหลือเกิน หมึกครับหมึก
เฮ้ย แม่มดมา
หมดที่ไหนอ่ะ
แม่มดเนี่ย
อ๋อเหรอ แมลงวันเยอะ
ไว้คน
หนวดหมึกครับ
ยี่เขามีส่งมาปุ๊บ
มาแล้วฝูงบินต่ำ มาครับวันนี้
ฮัลโหล มันเมียมันกินเนี่ย
ปลาหมึกนึ่งปลาหมึกครับ มาแล้วฝูงบิน โอเคครับ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ
แบบไม่ใช่แบบ